ผมว่ากลุ่ม คอลเซ็นเตอร์แก๊งพวกนี้ครับมันโหดร้ายมากมันอยู่ในกลุ่มพวกแก๊งค้ามนุษย์ด้วยฉ้อโกงด้วยทำร้ายร่างกายด้วยอย่างที่ผมไปเจอมาสถานที่ที่หนึ่งเนี่ย มันน่าจะมีประมาณสักยี่สิบกว่าชั้นชั้นหนึ่งเนี่ยก็ทำเป็นคาสิโนชั้นสองก็ทำเป็นพวกเทคคาราโอเกะเพื่อให้นักท่องเที่ยวนักเล่นไปได้พักผ่อนหย่อนใจชั้นสามเขาก็อาจจะเป็นพวกค้ามนุษย์จับผู้หญิงมาทำค้าประเวณีแล้วก็มีพวก คอลเซ็นเตอร์ มีพวกพนักงานต้องมีบัตรมียามมีอะไรควบคุมอย่างแน่นหนา
ก็บอกมีตำรวจมีทหารคุมเลยเหรอ
พวกนี้เขาน่าจะมีครับมีคนคอยดูแลอยู่ใน
ไม่ที่ถามเนี่ยเพราะว่าถ้ามีอย่างนี้แสดงว่ารัฐต้องรู้ผู้มีอำนาจต้องรู้
น่าจะรู้ครับแต่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะนิ่งเฉยกัน
อ่านิ่งเฉยแต่สมมติจะเกิดว่ามีคนหนีหรือคุณคนออกหนีออกไปว่าไงหนีออกไปเนี่ย โทษทันก็จะเป็นไง
ก็จากทำร้ายร่างกายทุบตีแล้วก็อาจจะขายต่อต่อไปอีกประเทศหนึ่งคือพวกนี้กลุ่มพวกนี้มันมันน่าจะ เลวทรามมาก ที่ทำได้แบบเห็นคนเป็นไม่ใช่คนนะครับ
ถึงฆ่ากันตายไหมเขาว่า
ก็น่าจะมีครับเพราะว่าพวกนี้เวลาตายมันไม่มีใครรู้ครับเพราะว่าไปตายเสร็จเขาจับไปอยู่อีกที่หนึ่งรกร้างรัฐบาลก็ปล่อยเฉยไปก็ไม่ได้อะไร